สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณสปิโลนะครับ เป็นอิรักสีม่วงนะฮะ ส่วนตรงนี้ Laszlo RA สอง นะครับ เป็นอิรักสีแดงนะฮะ อ่าแล้ววันนี้เราอยู่กันในแผนที่ที่มีชื่อว่า Divide and Conquer นะครับ เวอร์ชัน สองสอง นะครับ แต่ว่าผมมาจัดเป็นแมตช์หนึ่งหนึ่งนะฮะ โอเค บริเวณตรงกลางก็จะมีพลอยนะครับผม แต่ว่าบริเวณจุดเกิดนี่ก็มีเช่นกันนะฮะ อยู่ข้างๆจุดเกิดเลยนะ โอเค อย่างที่เห็นนี้เลยนะครับ และ map นี้ก็เป็นหนึ่งใน map สำหรับการแข่งลง rank ของ ซี เอ็น ซี Net ในซีซั่นปัจจุบันนี้ด้วยนะฮะ โอเค <coughs> สีม่วงก็สร้างโรงเก็บแร่มาเก็บพลอยตามปกตินะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าคุณลาสโล เนี่ยในตานี้จะสามารถแก้มือได้หรือเปล่านะ เพราะว่าตาก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเล่นแพ้นะฮะ <laughs> แต่แพ้ได้ยังไงเนี่ยก็ อืมขี้เกียจอธิบายนะสำหรับใครที่สนใจก็ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้าได้เลยนะฮะ หน้าปกคลิปก็จะมีลงวันที่ไว้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะ ว่าจะหา อ่าหาไม่เจอนะ ไม่ต้องห่วงว่าจะหาไม่เจอนะ โอเคครับ ฝั่งสีม่วงคุณสปิโร่นะครับ สร้างโรงรถปุ๊บ เปิดเป็นแมงมุมก่อนเลยนะครับ เป็นแมงมุมอีกแล้วนะฮะ เหมือนตาที่แล้วเลยนะครับผม มาสเกลอย่างนี้แล้วก็ อย่างไงครับ วิ่งมาตรงนี้กะจะไปเข้ารถเก็บแร่นะฮะ ดูซิว่าเขาจะเข้าได้ไหม เข้าไปไม่ทันนะครับ เรียบร้อยฝั่งสีแดงเห็นได้ทันนะครับ ดึงรถเก็บแร่มายิงได้ทันเวลาพอดีนะฮะ อ่า ถ้ารถเก็บแร่โดนแมงมุมเข้าเนี่ย ก็ต้องเสียตังค์ในการสร้างลานซ่อมนะ เพราะว่าวิธีเคลียร์แมงมุมของฝั่งโซเวียตเนี่ยมีแค่วิธีเดียวนะ อ่า แต่ว่าถ้าเป็นฝั่งพันธมิตรนี่มันจะมีอยู่สองวิธีก็คือสร้างลานซ่อมหรือไม่ก็ใช้ อ่า Repair ไอ เอฟ วี นะฮะ ก็คือเอา Engineer ไปเข้ารถ ไอ เอฟ วี นะ มันจะกลายเป็นรถซ่อมนะครับ เอาไปเคลียร์แมงมุมได้นะ โอเค <coughs> ตามนี้นะครับ แล้วฝั่ง โอ้โห ฝั่งสีม่วงตังหมดเรียบร้อย แต่เขามีรถเก็บแร่ตั้งห้าคันนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงนะฮะ โรงเก็บแร่ก็สองโรงเลยนะครับ ซ้ายขวานะ เอาโรงรถแห่งที่สองมา มาทุยมาแล้วนะฮะ ขออภัยนะครับ ลิ้นพันกันนะฮะ ก็น่าจะพันกันทุกคลิปนั่นแหละครับ อบอกไว้นะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูช่องผมนะฮะ ลิ้นพันกันทุกคลิปนะฮะ บอกบอกได้เลยครับผม <laughs> แต่ผมก็จะพยายามทำให้มันพันกันน้อยที่สุดนะครับ โอเค ตอนนี้ฝั่งสีแดงไรโน่มาแล้วห้าคันนะครับ เอ้ยสามคัน อ่า นี่คันที่สี่นะทำไมผมพูดห้าคันวะเนี่ย ขออภัยครับ ขออภัยนะ ตรงนี้ยังไงครับ ฝั่งสีแดง โอเค ตอนนี้ห้าคันจริงๆแล้วนะฮะ แล้วก็ปั๊มหมามาอีก เจอแมงมุม แมงมุม โอ้ยโดดเข้าไปได้นะฮะ รอยครับ สีแดงต้องดีนายรถถังตัวเองทิ้งโดนไปอีกหนึ่งคันนะฮะ แล้วตอนนี้ว่าไง จะเข้าไหม ยังไม่เข้านะฮะ โอเค จังหวะนี้นะครับ ส่งหมาเข้าไปเป็นตัวล่อเรียบร้อยครับ โดดเข้าไปได้อีกหนึ่งนะฮะ เรียบร้อย ยังไงก็ต้องดีนายรถถังตัวเองทิ้งนะฮะ จริงๆสร้างลานซ่อมมาเคลียร์ก็ได้นะ อย่างที่ผมบอก แต่ว่า โอ้โรงรถสามโรงแล้วนะ แต่อย่างที่บอกนะครับว่าเขาก็ไม่อยากจะเสียตังค์นะฮะ มันก็ต้องเสียทั้งตังเสียทั้งเวลาสร้างสิ่งก่อสร้างนะครับ มันไม่ค่อยจะคุ้มค่าสักเท่าไหร่นะ โอเค แล้วตอนนี้ ฝั่งสีม่วงก็กำลังปั๊มรถถังออกมาอยู่นะฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วนี่สีม่วงนี่เป็นสีประจำทัพยูรินะฮะตามเนื้อเรื่องนะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะพูดได้ว่าคุณสปิโลเนี่ยเป็น อ่ากองทัพโซเวียตที่โดนยูริควบคุมอยู่นะ <laughs> ตามเนื้อเรื่องนะครับ โอ้ แล้วฝั่งสีแดงย้าย เอ็ม ซี วี มากลางตรงนี้เลยนะครับผม เพื่อทำการ expand ฮะ เหมือนกับว่าจะ บอกเป็นในๆว่า โอ้ ชิวๆนะฮะเกมนี้ อะไรประมาณนั้นนะครับผม ฝั่งสีม่วงเรดาร์มาแล้วนะฮะโรงรถสามโรงเรดาร์อย่างเงี้ย Desolator หรือไม่ก็เปิดไป Battle Lab เพื่อที่จะสร้าง Kirov ก็เป็นไปได้นะ มีอยู่สองทางหลักๆนะครับสำหรับทัพโซเวียตนะฮะ ที่เป็น meta ในปัจจุบันนี้นะ อืมแต่คุณจะทำงี้ไม่ได้นะครับ ถ้าคุณเล่นประเทศอื่นนะ เพราะประเทศอื่นไม่มี Desolator นะครับ <laughs> อ่าแล้วฝั่งสีแดงยังไงครับ จะเข้าไหมยังไม่เข้านะครับ ถอยออกมาก่อนนะ ส่วนฝั่งสีม่วงก็ไล่ตามเลยนะครับ unit ก็จำนวนพอๆกัน แต่ว่าฝั่งสีม่วงดูเหมือนว่าจะเล็ก เอ่อ ดูเหมือนว่าจะน้อยกว่านิดนึงนะ เล็กน้อย น้อย เล็ก เล็ก หรือช่างมันเถอะครับ นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละฮะ <laughs> โอเค แล้วฝั่ง อือหือ ฝั่งสีแดง ยังไงครับ ตรงนี้ expand ตรงนี้เลยนะครับ สร้างโรงรถด้วยนะฮะ สีม่วง เอาเอาวิ่งสวนกันแล้วครับ ยังไงครับ จะเข้าตะลุมบอลกันไหมฮะ โอเค ยังไม่มีการตะลุมบอล ยังไม่มีการคลุกวงในนะฮะ จังหวะนี้ ถอยออกก่อนนะครับผม ฝั่งสีม่วงยังไงครับ เข้าไปแล้วฮะ มาแล้ว ฝั่งสีม่วงยิงได้แค่หมานะครับ แล้วหมามันก็ไล่งับกันเอง เรียบร้อยครับผม ยังไงครับ อือโอ้โห หมาสีแดงตายกันหมด เหลืออยู่ตัวเดียวนะฮะ เอาแล้วเขามีทหารเกมมาด้วยสองคนนะเนี่ย ฝั่งสีแดง อ่า ผมว่าฝั่งสีแดงนี่ควรที่จะสร้างโรงทหารด้วยนะ ไว้ตรงเบสสองเนี่ยนะฮะ ฐานที่สองนะฮะ เบสสอง เพื่อที่จะสร้างหมานะครับผม แต่เขาก็ไม่ทำนะ <laughs> ดูทรงแล้ว โอ้โรงรถสามสี่ห้าโรงเลยนะฮะ ฝั่งสีม่วงมีเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่มีอยู่สี่โรงนะฮะ แต่ว่าขยายฐานลงมาด้านล่างนะครับผม เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะ อ่าอะไรยังไงครับ ฝั่งสีแดง จริงๆ ดูจากจำนวนแล้วฝั่งสีแดงอาจจะชนะก็ได้นะ เออ แต่ อืม แต่ดูอีกทีก็ฝั่งสีม่วงนี่ก็ พอๆกันเลยนะจำนวน unit กำลังรบพอๆกันนะครับ แต่กำลังยิงเนี่ยก็น่าจะพอๆกันอยู่นั่นแหละ โอเค ฝั่งสีแดงล้อมหน้าล้อมหลัง โอ้โห เรียบร้อย อือ โอ้โห ฝั่งกองทัพสีม่วงหายไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับผม ยังไงครับ คุณสปิโลจะจะทุยจะแก้ทางได้ไหมฮะ โอ้โห จังหวะนี้ถ้าคนปั๊มรถถังออกมาไม่ทันเนี่ยเขาบุกแล้วนะฮะ ฝั่งสีแดง คุณลาสโล ลาสโลบุกเลยครับ นั่นแหละครับ ไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นฮะ Desolator มาแล้วนะครับผม จริงๆ Desolator นี่เป็น unit ต่อต้านทหารราบนะ แต่ก็เอามาทำ damage ให้กับรถถังก็ได้นะ ก็ยังไงครับ แมงมุมสีม่วงเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็โดดเข้าไปนะ เรียบร้อยครับ ยิงรถเก็บแร่แตก แล้วตรงนี้ก็ไปยิงรถเก็บแร่แตกอีกเช่นกันนะฮะ ผมว่าฝั่งสีม่วงน่าจะแพ้แล้วนะครับ จังหวะนี้ ถ้าหากว่าสีม่วงไม่สามารถที่จะไปทำลาย อ่าโรงรถของฝั่งสีแดงได้นะครับแล้วสีแดงโอ้โหไล่ยิงรถเก็บแร่รัวๆเลยนะฮะ แต่ตรงนี้ฝั่งสีม่วงบุกเข้ามาอีก สามสี่ คันนะครับ จะทันไหมฮะต้องออกแมงมุมมาแก้ทางนะครับฝั่งสีม่วงแล้วคุณออก Flak Track มาทำไมครับเนี่ย อือหืออือหือยังไงครับบึ้มไปแล้วนะครับผมโอ้โหคุณสปิโร่บอก จี จี นะครับไม่ไหวนะฮะ เรียบร้อยครับ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณลาสโล อาร์ เอ สอง ฝั่งสีแดงนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอได้เป็นเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ